ดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปในบทที่ 10 แล้วนะครับ ในตอนที่ 10 ที่เรา ร่วมกัน ศึกษานะครับ การทำงานของตัว Microcontroller Arduino Nano ESP32 นะครับ ซึ่ง ในส่วนของบทนี้นะครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการติดต่อสื่อสารแบบ SPI นะครับย่อมาจาก Serial Peripheral Interface นะครับ ซึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารแบบอนุกรมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจาก การติดต่อสื่อสารแบบ UART และ I2C นะครับ ซึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารที่ได้รับความนิยมนะครับในปัจจุบันนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือตัวไมโครคอมพิวเตอร์นะครับที่มีขายตามท้องตลาดณปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว Node MCU ตัว Arduino เอง หรือตัว Raspberry Pi NVIDIA Jetson เป็นต้นเนี่ยครับก็จะมีพอร์ต SPI อยู่ในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เหล่านี้ครับเกือบทุกตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการเชื่อมต่อ การสื่อสารแบบ SPI เนี่ยเชื่อมต่อได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ต่อที่ขาไหนครับต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันทั้งหมด ภายในบทที่ 10 นี้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตอธิบายนะครับขาสัญญาณที่ใช้ ในตัวของ พอร์ต SPI ก่อนนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 4 ขานะครับ จริงๆมีอีก 2 ขาเป็นขาไฟกับขากาวที่ต่อร่วมกันนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตละเอาไว้ก่อนนะครับ 2 เส้นขาไฟกับขากาวนะครับ จะอธิบายใน 4 เส้นนี้ก่อนนะครับว่า มันคืออะไรแล้วหน้าที่หลักมันคืออะไรนะครับ ก็สายสัญญาณเส้นแรกเส้นสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นเส้นสัญญาณนาฬิกานะครับ ถูกสร้างโดยนะครับ ถูก generate โดยตัวแม่นะครับ คือในที่นี้นะครับ ผมขอเรียก ตัวแม่นะครับ เรียกว่า controller นะครับ ตัวลูกผมเรียก peripheral นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแม่เนี่ยจะเป็นตัว gen สัญญาณนาฬิกาให้กับตัวลูกภายในเครือข่ายที่ตัวมันทำการเชื่อมต่ออยู่ นะครับผมนะครับ นี่ถ้าดูรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวแม่ ตัว controller นะครับ ก็จะทำการสร้าง generate สัญญาณนาฬิกาไปที่ตัวลูกทุก ๆ ตัวเลยนะครับ ที่อยู่ภายในเครือข่ายครับสำหรับเส้นที่2ครับ เส้นสีเขียวนี้นะครับ จะเป็นเส้นสายสัญญาณที่ เอาไว้ส่งข้อมูลนะครับ จากตัวแม่ไปยังตัวลูกนะครับ ผมเรียกสั้นๆว่า copy นะครับ copy นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ย่อมาจากนะครับ controller out นะครับ peripheral in นะครับ เป็นแบบนี้ครับ controller out peripheral in นะครับ นะครับใช้สำหรับส่งข้อมูลจากตัวแม่ไปยังตัวลูกนะครับ ถ้าทำการต่อหลาย ๆ ตัวนะครับในเครือข่ายนะครับ ก็ จ้ำ เส้นโดยตรงแบบนี้เลยนะครับ ไปยังตัวลูกต่างๆ แต่ละตัวนะครับ สังเกตหัวลูกศรครับก็จะชี้ออกจากตัวแม่นะครับ ไปยังตัวลูกแต่ละตัวแบบนี้นะครับ สำหรับสายสัญญาณเส้นที่ 3 นะครับ ผมเรียกว่า SIPO นะครับ ย่อมาจาก Controller In นะครับ Peripheral Out นะครับ สายสัญญาณเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เอาไว้ขนถ่ายข้อมูลนะครับ จากตัวลูกไปยังตัวแม่ นะครับข้างบนเนี่ยจากตัวแม่ไปยังตัวลูกถูกไหมเส้นสีเขียวนะครับหัวลูกศรชี้ไปทางนี้ครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ย SIPO เนี่ยใช้สำหรับขนส่งข้อมูลนะครับ จากตัวลูก ใด ๆ ก็ตามนะครับมายังที่ตัวแม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสังเกตว่าตัวลูกแต่ละตัวนะครับ ก็ สามารถที่จะจ้ำขาสัญญาณตรงนี้นะครับ เอาไปใช้งานแล้วก็ใช้ขนส่งข้อมูลนะครับ จากตัวมันเองไปยัง ตัวแม่ได้นะครับ แล้ว หลายคนสงสัยนะครับ แล้ว มันจะคุยกันได้ยังไงในเมื่อขาสัญญาณมันเชื่อมต่อติดติดกันแบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมส่งข้อมูลนะครับจากตัวแม่ไปเนี่ย ทุกตัวก็จะได้รับข้อมูลทั้งหมดเลยถูกไหมครับ เพราะว่ามันจำถึงกันนะครับ คำตอบก็คือว่ามันจะใช้ขา CS ตรงนี้แหละครับ ในการเลือก ว่าจะให้ตัวแม่เนี่ยคุยกับตัวลูกตัวไหน สังเกตว่าขา CS เนี่ยจะมีจำนวน ที่เท่ากับตัวลูกที่มีอยู่ในเครือข่าย นะครับ ในที่นี้ก็มี 3 ตัว 1 2 3 แบบนี้ครับ สมมุตินะครับว่ามีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็เป็น CS1 CS2 และ CS3 แบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมอยากจะติดต่อกับ ตัวลูกตัวที่ 2 ตัวนี้ นะครับ ผมจะปล่อยสัญญาณนะครับ logic 0นะครับ คือปล่อยสัญญาณ low ไปครับ ให้กับตัวลูกตัวที่ผมอยากจะคุยด้วย นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายสัญญาณเส้นเดียวนะครับ ที่มี logic 0ครับ ส่วนตัวที่ผมไม่อยากจะติดต่อด้วยเนี่ย ผมจะปล่อย logic 1แช่ทิ้งไว้เลยครับ ทุกตัวที่ได้รับ logic 1ที่ขา CS เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้ เพราะฉะนั้นตัวที่จะทำงานได้ก็คือตัวที่ตัวแม่เนี่ยเลือกปล่อย logic 0ไปยังที่ตัวลูกนั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะสามารถคุยกันนะครับ ระหว่างตัวแม่กับตัวลูกที่ผมต้องการคุยได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า 2 ตัวนี้นะครับ มีตัวแม่กับตัวลูกนะครับ ตัวแม่อยากจะคุยกับตัวลูกตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ ปล่อย logic 0นะครับ ไปที่ขา CS นะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะทำการส่งข้อมูลไปมาได้นะครับ ตัวแม่ก็จะส่งข้อมูลนะครับ รหัส ASCII นะครับ เป็นตัว S ตัวใหญ่ครับไปให้ตัวลูกได้ครับ ตัวลูกก็สามารถนะครับส่งสัญญาณข้อมูลกลับมาที่ตัวแม่ได้นะผ่านขา SIPO เนี่ยครับอาจจะส่งเป็นรหัส ASCII ตัว F เนี่ยครับกลับมาก็ได้ณช่วงเวลาที่ต่างกันแบบนี้นะครับพอทำการสื่อสารเสร็จสิ้นกระบวนความทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะสั่งนะครับให้ขา CS มีค่าเท่ากับ 1 ก็คือเป็นการ disable ตัวลูกให้หยุดการทำงานหรือหยุดการสื่อสารนั่นเองเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ขา CS นะครับ ก็จะเห็นว่า ขา CS เนี่ยจะเป็นตัวเลือกนะครับว่าเราอยากจะให้ตัวแม่คุยกับตัวลูกตัวไหนนะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีขา CS เนี่ยเราก็จะมีตามจำนวนตัวลูกเลยนะครับ สมมุติตัวลูกมี 3 ตัวนะครับ ขา CS ก็จะมี CS1 CS2 CS3 ถ้าตัวลูกมี 4 ตัวอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็น CS1 CS2 CS3 CS4 นะครับ อันตัวนี้นะครับ อันนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็คือ ในหนังสือบางเล่มนะครับ หรือตัวโมดูลที่ มีการติดต่อสื่อสารแบบ SPI เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ย ขา SIPO เนี่ยครับ เราจะเรียกว่า MISO นะครับ ย่อมาจาก Master In Slave Out นะครับส่วนขา Copy นะครับ ก็จะ เป็นขา MOSI แบบนี้ครับ ก็คือ Master Out Slave In นะครับ ส่วนขา CS นะครับ ก็ชื่อเดิมของมันก็จะชื่อว่า SS นะครับ Slave Select นะครับ ผมเข้าใจว่านะครับที่สาเหตุที่ นักพัฒนานะครับ หรือบริษัทต่างๆ ที่ผลิตไมโครคอนโทรลเลอร์ออกมาตามท้องตลาด ในยุคใหม่เนี่ยครับ อาจจะเลี่ยงใช้คำว่า slave ที่แปลว่าทาสนะครับ แล้วก็ master ก็แปลว่าเจ้านายนะครับ ก็อาจจะฟังแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นคำพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับ เปิดไปเจอหนังสือเล่มเก่าๆนะครับ หรือว่าเจอไมโครคอนโทรลเลอร์หรือเจอโมดูลใด ๆ ก็ตามที่ต่อแบบ SPI นะครับ ก็คำเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นคำเดียวกันกับฝั่งตัวนี้ด้านใหม่ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนคำให้มันฟังดูสบายใจมากยิ่งขึ้นครับ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวแม่กับตัวลูกมาตลอดนะครับ ดูอบอุ่นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ บังเอิญว่า ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นคนคิดพวกเทคโนโลยีพวกนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องอ้างอิงขาต่างๆ ตามที่เขากำหนดมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ อันเป็นว่าเข้าใจกันละกันนะครับ เวลาที่เราอธิบายเจอโมดูลเจอคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นโมดูลของ SD card ที่ต่อแบบ SPI เห็นไหมครับ มีขา MISO กับขา MOSI เห็นไหมครับ ตามนี้เลยครับ จริงๆก็คือขา SIPO หรือขา Copy ในความหมายของเรานั่นเองนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะใช้ฝั่งซ้ายมือขวามือตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลอดหลักสูตรในบทนี้นะครับ ผมก็จะอ้างอิงขาตามชื่อใหม่เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกโมดูลหนึ่งก็เป็นโมดูล RFID โมดูลนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีขา MOSI ด้วยนะครับ ก็จริงๆก็คือขา Copy นั่นแหละนะครับ แล้วก็ขา SIPO นะครับ หรือ MISO นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นขาเดียวกันนะครับ ก็ให้รู้ไว้เลยนะครับ ถ้ามีขาเหล่านี้ครับ แสดงว่าโมดูลนั้นๆนะครับ ที่ท่าน เห็นนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยก็คือ 2 โมดูลนี้ครับ เป็นการเชื่อมต่อ แบบ SPI นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ จะเชื่อมต่อได้ 2 แบบนะครับ คือมีขา SPI ด้วยนะครับ มีพอร์ต SPI ด้วย กับมีพอร์ตที่เป็น I square C ด้วยนะครับ ก็มี SDA กับ SCK ครับ SCK นี่ก็คือขาสัญญาณนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโมดูลนี้ครับ RFID เบอร์ RC 522นะครับ ก็สามารถต่อได้ 2 รูปแบบนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะการทดลองของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในกรณีที่มันเป็นพอร์ต SPI นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากงานของพอร์ต SPI เนี่ยเราจะใช้กับงานที่ต้องการขนส่งข้อมูลที่มีปริมาณมากๆนะครับ ต้องการความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มากด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือว่า สายสัญญาณเนี่ยมันจะเยอะมากเลยครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับจะมีทั้งหมด 6 เส้นใช่ไหมครับ มีไฟกาวนะครับ ขา clock นะครับ ขา Copy ขา SIPO และขา CS นะครับ ขา CS เนี่ยจะเพิ่มจำนวนตามจำนวน ตัวลูกที่เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลาที่ต่อจริงๆ แล้วสายสัญญาณเนี่ยจะเยอะมากนะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีครับ ก็คือว่า ข้อมูลใดนะครับที่ต้องการขนส่งที่ปริมาณสูงเนี่ย ส่วนมากแล้วเขาจะมาต่อกันแบบ SPI นะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัว Arduino Nano ESP32 ที่เราใช้อยู่นะครับ ขา SIPO นะครับจะอยู่ที่ขา 12 นะครับ ขา Copy นะครับจะอยู่ที่ขา 11 นะครับ แล้วก็ขาสัญญาณนาฬิกานะครับหรือ SCK เนี่ยจะอยู่ที่ขา 13 นะครับ ส่วนขา CS เนี่ยอันที่จริงแล้วนะครับขา CS เนี่ย เราสามารถนะครับเพิ่มได้นะครับ สมมุติว่าอย่างตัวอย่างเนี่ยเขากำหนด default ไว้ที่ขา 10 ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าคือต่อได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเราต่อเพิ่มมาอีกล่ะ CS1 CS2 CS3 CS4 เอามาจากไหนนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราก็จะเอาจากขาดิจิตอลตรงนี้แหละครับ ถ้าเราเพิ่มจำนวนเราก็อาจจะใช้ D9 D8 D7 D6 D5 D4 D3 D2 ได้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้ได้หมดเลยครับ ที่จะเอามาเป็นขา CS ให้กับเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขา chip select นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมมีโค้ดเบาๆนะครับ ให้ท่านดูนะครับ ว่า เวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมบน Arduino IDE นะครับ ที่ใช้ภาษา C++ นะขั้นตอนการ ส่งข้อมูลนะครับบนพอร์ต SPI นะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างครับ เบื้องต้นก็ต้องประกาศ include นะครับ library ที่ชื่อว่า spi.h ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเปิดพอร์ตนะครับ ด้วยคำสั่ง spi.begin นะครับคล้ายๆ UART แล้วก็คล้ายๆ I2C เลยนะครับ พอเปิดพอร์ตเสร็จเราต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็คือต้องสั่งที่ขา CS นะครับ ที่ต่อกับชิปใด ๆ ก็ตามนะครับ ให้เป็น low ถูกไหมครับ เพื่อที่ว่าเราจะให้เขาทำงานคุยกัน ถูกไหมครับ อันนี้เห็นไหมครับคำสั่งใช้ digital write เลยนะครับ เหมือนคำสั่งปล่อย logic 0ธรรมดานะครับ ขา CS ตรงเนี้ยผมต่อไว้ที่ขา 10 เห็นไหมครับ ผมกำหนดให้เป็นขา 10 นะครับ เห็นไหมครับ พอ กำหนดขา CS ให้เป็น low ปุ๊บ เราถึงจะส่งข้อมูลได้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง spi.transfer นะครับในการส่งข้อมูลครับ พอส่งข้อมูลเสร็จเราก็ไป disable นะครับตัวลูกนะครับ ก็คือให้ขา CS นะครับเป็น high นะครับ เพราะนั้นพอขา CS เป็น high ปุ๊บเนี่ยไอตัวลูกตัวนั้นก็จะทำการถูก sharp ไว้นะครับ ถูก disable ไว้ไม่ให้ทำงานต่อนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับการส่งข้อมูลนะครับบนพอร์ต SPI สำหรับไมโครคอนโทรลเลอร์ของตัว Arduino นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ งานส่วนมากที่ต่อกับพอร์ต SPI ของผมที่ผมใช้ครับ โดยมากแล้วมักจะไม่ได้ต่อคุยกับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยกัน งานของผมเนี่ย ถ้าใช้พอร์ต SPI นะส่วนมากแล้วนะ จะต่อกับตัวโมดูลโดยตรงเลยครับ แบบนี้ครับ คือขา Zippo กับขา Copy เนี่ยก็ต่อเข้าที่ขาตรงนี้โดยตรงเลยครับ ขา CS ก็มาต่อเลือกที่ขา CS นะครับ แล้วขาสัญญาณนาฬิกาก็ต่อคู่กับสัญญาณนาฬิกา แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูบทที่ 8 แล้วบทที่ 9 เนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยงานของผมที่ใช้ต่อเนี่ย ส่วนมากก็จะไปต่อคุยกับไมโครถูกไหมครับ หรือต่อคุยกับไมโครคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น อย่างนี้เป็นต้นครับ แต่ถ้าเป็นงานของ SPI Port เนี่ย มันจะต่อกับโมดูลอื่นๆ โดยตรงเลยครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นต้นครับ เครื่องอ่าน RFID เนี่ยครับ ก็คือต่อขา Copy กับขา Zippo เนี่ย หรือขาสัญญาณนาฬิกาเนี่ย เข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานโต้ตอบคุยกันได้ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่าการขนส่งข้อมูลนะครับ เมื่อมันไม่ได้ผ่านตัวกลางครับ เพราะนั้นการขนส่งข้อมูลเนี่ยมันก็จะเร็วมากนะครับ คือคุยกับโมดูลอื่น ๆ ได้โดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจริง ๆ ก็จะมีโมดูลอีกหลากหลายเลยนะครับ ทั้งเป็นทั้งเซนเซอร์ครับ เป็นทั้ง actuator นะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ที่ทำการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านพอร์ต SPI นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น บทแรกนะครับ คลิปวิดีโอตอนแรกที่ intro เกี่ยวกับการเชื่อมต่อแบบ SPI นะครับสำหรับการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันในคลิปหน้าเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ